สวัสดีนะครับมาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อง เอ่อประตูฟุตบอลนะครับ คราวนี้ไอ้ประตูฟุตบอลเนี่ยนะครับ เอ่อผมก็เห็นมีหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นประตูสนามใหญ่ที่เขาใช้กันก็คือเขาใช้แบบกางมุ้งใช่ไหมครับ แบบที่ไม่ ไม่มีคานด้านหลังมาเลยนะครับ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยเขา ต้องปักในพื้นดินนะครับ เพื่อจะทำเสาขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะป้องกันล้มนะฮะ แต่คราวนี้อันนี้นะครับมันเป็นขนาดที่ใช้สองคูณสาม นะครับสามคูณห้า สองจุดหนึ่งคูณสี่ สองจุดหนึ่งคูณสาม ห้าจุดสี่ อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือแล้วแต่ขนาดสนาม อันนี้เราพูดถึง มาใช้ในสนามที่เล็กลงนะครับ โดยที่ไม่ต้องเจาะพื้นอ่า คราวนี้ ในความคิดเนี่ยนะครับที่ที่ออกแบบอันนี้ขึ้นมา แล้วก็จะทำใช้นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะสั่งเป็น pre-order ได้นะครับ มาสอบถามราคามาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ แต่ว่า หลักการที่ ที่เอามาทำนะครับ ก็คือ สมัยก่อนเนี่ยที่ทำสนามให้ลูกค้าเสร็จใช่ไหมครับ ผมก็ เปิดสนามผมก็ไปเป็นกรรมการนะครับ คราวนี้พอเป็นกรรมการเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ประเด็นคือนะครับพอลูกบอลเนี่ยนะครับเข้าประตู นะครับ แล้วกระเด้งออกนะครับ เข้าประตูแล้วกระเด้งออก อ่าพอกระเด้งออกเนี่ย เพราะว่า มันมีคานด้านหลังใช่ไหมครับ มีคานด้านหลังแล้วก็ อ่าเนี่ยนะครับ มีคานด้านหลัง เด้งออกปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีการเกิดการขัดแย้งนะครับ ระหว่างผู้ตัดสิน กับผู้เล่นนะครับ หรือว่า ผู้เล่นกับผู้เล่นเองบางทีก็ขัดแย้งกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมาลงที่กรรมการ เพราะกรรมการจะเป็นคนตัดสินนะครับ อันนี้ ที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ก็คือด้านหลังนะครับ ที่ถ้าด้านหลังเนี่ยท่านจะเห็นนะครับ ผมจะเขียนว่าเป็นสลิงนะครับ สลิงทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อมีฐานต่อไปด้านข้างอ่าเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ เนี่ยนี่ดูด้านหลังนะครับ ด้านด้านข้างเนี่ยนะครับ ผมก็ เป็น ด้านล่างสุดนะครับ จะเป็น แผ่นเหล็กสี่เหลี่ยมนะครับ แผ่นเหล็กสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า อ่าดูดูด้านนี้จะชัดกว่านะครับ ด้านล่างสุดที่เป็นกรอบด้านล่างจะเป็นแผ่นเหล็กสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ถึงมาด้วยสลิงนะครับ ทั้งสามเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่บอลเข้าไปสู่ประตูแล้วเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะเด้งออกนะครับ มาว่าโดนเหลี่ยมนะครับนานๆนะครับ อาจจะเจอครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าไปเจอในช่วงที่มีความสำคัญนะครับ หรือว่ามีจังหวะได้เสียกันอย่างเงี้ยนะครับ มันว่าเข้าไม่เข้าตกรอบนะครับ เข้ารอบอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเกมมันก็จะเครียดมากนะครับ แล้วถ้าเราเจอปัญหานี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเครียดนะครับ กรรมการเครียด เจ้าของสนามก็เครียดนะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้ นักกีฬานะครับหรือว่าลูกค้าเราเนี่ยจะมาทะเลาะกันนะครับ ในสนามก็ก็เกิดความเครียดนะครับ อันนี้นะครับที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ <coughs> ผมคิดว่า ถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมผมว่าเกือบร้อยนะนะครับ เดี๋ยวเอาไปลองใช้งานจริงดูนะครับ ก็จะรู้นะครับ อันนี้ก็ เตรียมจะทำใช้งานจริงนะครับ อยู่ สองสาม คู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับ คำว่ามาตรฐานนะครับ ก็คือเขาจะใช้ เคลียร์กรอบในกันครับสองคูณสามถ้าเป็นฟุตซอลอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเคลียร์เขาเรียกว่าเคลียร์ในก็คือเส้นข้างในนะครับ เส้นที่กรอบข้างในของ เหล็กที่เอามาทำนะครับ ส่วนมากนะครับก็จะยึดติดกันเออไม่ใช่ยึดหลักแค่นั้นนะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน แต่ว่าหลักการของประตูคือถ้าเตะเข้าประตูคือเราจะต้องรู้ว่าถ้าเตะเข้าคือเข้า ไม่เข้าคือไม่เข้า นั่นคือหลักการสำคัญเลยทำยังไงที่มันจะทำให้ได้แบบนั้นนะครับ อันนี้ก็เลยออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้เพื่อที่จะแก้ไขนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองลองดูนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ โอเคนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อันนี้ประตูนะครับ